สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ คลิปนี้บูมก็จะมารีวิวอายแชโดว์ที่บูมใช้แล้วประทับใจมาบอกต่อกับทุกคนนะคะ ก่อนอื่นฝากกดไลค์ Subscribe แล้วก็กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะ และอย่าลืมนะคะกดที่ไปติดตามกันด้วยที่แฟนเพจ Facebook เนาะ Boom Review อยากจะให้ข้อมูลด้านล่างด้านใต้นี้ไว้ให้นะ ครบ 1,000 Subscribe เมื่อไหร่บูมก็จะมามีของรางวัลมาแจกด้วยนะจ๊ะอย่าลืมไป Subscribe แล้วก็ไปติดตามใน Facebook ด้วยนะคะอายแชโดว์ที่บูมว่าเนี่ยคือแบบว่าบูมอะซื้ออายแชโดว์มาพักใหญ่ปีหนึ่งที่ผ่านมา แล้วปรากฏว่าเฮ้ยไปดูในหมวดวิดีโอของใน YouTube เรายังไม่มีการทำรีวิวยี่ห้อนี้เลยคือเนี่ยค่ะ เจ้า NYX หรือว่า NYX Professional Makeup ใช้มาตลอดแล้วรู้สึกว่าประทับใจแล้วก็ชอบในเม็ดสีของนางของเขาก็มี 10 เฉดสีประมาณนี้เป็นเนื้อ shimmer เนาะเป็น shimmer ที่มีแบบว่าให้ความ shimmer มีความละเอียดมากแล้วเวลาที่เราทาลงไปแหละมันก็จะแบบเป็น shimmer ที่แบบนวลผ่องแบบ glow วาวแบบระยิบระยับ สีของเขาเนี่ยค่อนข้างจะติดทนปานกลาง แต่อยากจะแนะนำนะคะ ก็อยากให้เพื่อนๆเนี่ยใช้พวก eye primer ก่อนที่จะแบบลงเจ้าตัวอายแชโดว์ตัวนี้เนาะเม็ดละเอียด เพื่อนบูมเองก็ทักนะว่า ชอบ palette นี้นางก็ไปซื้อตามบูมมาบอกก่อนนะคะว่าทุกๆการรีวิวบูมไม่มีสปอนเซอร์นะคะบูมซื้อเองแล้วก็ใช้เองใช้ดีก็มาบอกต่อ ซื้อมาในราคาแบบโปรโมชั่นเนาะ500 กว่าบาท แต่งได้หลายแบบเนาะเป็นนูดชมพูอ่อนๆแบบระยิบระยับ หรือว่าจะเป็นออกแนว สีโทนแบบ dark dark smoky eye ก็ได้ มาเกลี่ยให้ดูว่าสีของเขาจะประมาณไหน ซึ่งผมก็ได้ทาที่ใต้ข้อมือเนาะจริงๆแล้วสีของเขาเนี่ยชัดมากนะกล้องบูมอาจจะแบบไม่ค่อยเห็นนะ คือสีเขาชัดมากทุกคน คือสีเขาสวยเขาแบบสีเนียนเนื้อแบบ เนื้อของเขาอะเนื้ออายแชโดว์ของเขาอะเนียนมาก แล้ว glitter ในอายแชโดว์ของเขาอะเป็น shimmer ละเอียดเลยทีเดียว พอแบบทาแล้วคือว่าเราจะสัมผัสได้ว่าเนียนแล้วก็ glow แล้วก็สวยอะไม่รู้ว่าจะเห็นกันไหมเนาะ คือของเขาก็จะมีแบบว่าความเป็นวิงวิงจะมาทาให้ดูดีกว่าตอนนี้บุมไม่ได้ทาอายแชโดว์อะไรทั้งสิ้นแต่ว่าแต่งหน้ารองพื้นบางๆ แล้วก็เบาๆแล้วก็ลิปสติก เดี๋ยวเราจะมาทาอายแชโดว์ของ NYX กันดูนะคะว่าของเขาเนี่ยจะประมาณไหน ซึ่งเป็นสีประจำก็คือสีชมพู ชมพูโอโรแล้วก็สี glow แล้วก็ไฮไลท์ เพื่อนๆอาจจะไม่เห็นนะในกล้องใช้กล้องโทรศัพท์นะ แต่ความจริงแล้วคือ มันสวยมากทุกคน glitter สีขาวมันก็ไม่ได้แบบออกเชิงขาวๆนะ มันจะแบบเหมือนเป็นสีสายรุ้งอ่ะ คือสวยอ่ะ มันดึงดูด ออกแบบ ชมพูชมพู เป็นชมพูชมพูอ่อนๆเนาะ contour ด้างค่ะ เพิ่มความ glow โอเค เสร็จแล้วทุกคนรู้ว่าทุกคนจะเห็นกันไหม เดี๋ยวเรามากรีดตากันนิดหน่อย ไปซื้อกันได้เลยตามออนไลน์หรือว่าในช็อปใน store ใหญ่ๆเนาะมีกันให้เลือกมากมายลองไปดูนะจ๊ะโอเคจบการรีวิวแล้วเดี๋ยวบูมคลิปหน้าจะมารีวิวอะไรยังไงก็ขอขอบคุณทุกคนเลยนะคะที่แบบว่าติดตามแล้วก็เป็นกำลังใจให้บูมตลอดมา
ขอบคุณทุกคนที่แบบ subscribe กดไลค์กดแชร์ขอบคุณมากๆเลยค่ะมีกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปหรือว่าถ้าเกิดมีประสบการณ์ดีๆอะไรเดี๋ยวก็จะพยายามมาแชร์มาบอกต่อกันเนาะโอเควันนี้ไปแล้วไปเจอกันคลิปหน้านะบ๊ายบาย